สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ Next Gen ในรุ่นสปอร์ตนะคะเกียร์ออโต้มารีวิวให้ดูกันเลยค่ะว่าหล่อๆแบบนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มที่จุดแรกกันเลยค่ะนี่ค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็เปลี่ยนเป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ พร้อมไฟสิวนะคะ 3 จุดสีส้มนะคะ ตัวอักษร FORD ค่ะ ก็เป็นโทนสีดำด้านเลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้าค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้เลย ไฟเดิมๆ ไฟ LED นะคะทรง C-clamp นั่นเองค่ะ ขึ้นมาด้านบนกันบ้าง ด้านบนนะคะก็ติดตั้งนะคะสกูปนะคะทรงฟิตนะคะ ใหญ่พอดีกับฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคะ เป็นรูปแรดนะคะ สีดำด้าน ตัดกับสีดำเงาหล่อสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบหมึกเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างของรถคันนี้เนาะยกแน่นอนค่ะ โดยการใช้ก้อนหนุนนะคะรองหัวโช้คขนาด 2 นิ้วค่ะ แม็กนะคะก็เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ยางเป็นยางคอสมิกนะคะ สเปคยางอยู่ที่ 265/55 R20 ค่ะ เป็นแม็กขอบ 20 ของ Oasis นะคะ สีดำด้านหล่อแบบนี้เลยเนาะเข้ากับตัวรถมากๆนะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่ารถคันนี้เนาะเขาคุมโทนสีดำด้านเนาะ เพราะว่าตัวกระจังก็ดำด้าน สกู๊ปด้านบนก็ดำด้าน แม็กก็ยังดำด้านอีก หล่อมากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดราวหลังคาหนูแดงก็ติดตั้งให้นะคะ พิเศษเลยค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ ก็เปลี่ยนนะคะเป็นบันไดข้างนะคะชุดเหล็ก Hamer นั่นเองค่ะ เป็นไงคะหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะถัดมาค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็ติดตั้งเป็น roll bar ทรง A นะคะของ Hamer นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 4 ด้วยไฟ LED นะคะก็มีมาให้ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายครอบไฟท้ายไปให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอครอบฝาท้ายอีก ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ มีกล้องมองด้านหลัง ตัวอักษร FORD เป็นสีดำด้านแล้วก็ดำเงาเนาะก็ด้านหลังของเขานะคะ ก็เปลี่ยนอีกอัปเกรดนะคะ กันชนท้ายเป็นของ Hamer ค่ะ มีห่วงโอเมก้านะคะ ลากจูงได้จริงนะคะ ลากได้ถึง 3 ตันเลย มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยค่ะ เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้นะคะหล่อถูกใจไหมคะ เดี๋ยวไปดูอีกสักรอบดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย นี่ค่ะสำหรับคันสีดำคันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เกียร์ออโต้ราคาตัวรถอยู่ที่ 964,000 บาทนะคะ ซึ่ง 964,000 บาทเนี่ยเป็นแค่ราคาตัวรถนะคะ ยังไม่รวมของแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยค่ะ แคปรูปรถคันนี้นะคะ ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 061-523-9524 ค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย